เป็นเบาหวานครับ เดินไม่ได้เลยครับ
เดินไม่
อยู่ดีก็น้ำหนักลดลงเหลือ70หยุดยาแล้วครับ
อ๋ออะไรกัน6 เดือนนี้หยุดยาเลยเหรอ
หยุดยาเลยครับ
เรื่องจริงไหมเนี่ย
ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยา สวนสาธารณะหนองปือหลังโรงเรียนอนุบาลหนองปือนะครับ ก็เป็นบรรยากาศของ สนามซ้อมวิ่งของนักวิ่งทั่วๆไปนะครับ วันนี้ตีใหญ่มีนัดกับกลุ่มนักวิ่งกลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็มี case study ที่เราอยากจะมาเรียนรู้กันว่า นักวิ่งวิ่งสู้โรคเนี่ยเป็นยังไงทำยังไงถึงจะหายจากโรคเบาหวานไขมันในเลือดสูงนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปนี้นะครับว่าเขาเป็นใครและกลุ่มนักวิ่งกลุ่มนี้คือกลุ่มอะไรนะครับ เดี๋ยวมาลองติดตามดูนะครับ กับตีใหญ่ไฟกระพริบช่อง Sasi101 ครับวันนี้ก็เป็นวัน Easy Run นะครับของตีใหญ่นะครับ ก็จะมีการมา jog หลังจากที่เมื่อวาน long run ไป2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ long run ไป 29 กิโลนะครับ แล้วก็เป็นวันที่เราจะต้องมาผ่อนคลายกรดแลคติกนะครับ นี่นะครับ มีคนมาผ่อนด้วยคน
เอาวันนั้นเลยครับอาจารย์เอกวิทย์
โอ้โห นี่ผู้นำทำผู้นำท่าอะไรครับ
เอาไม่รู้เลยครับ
ท่าอะไรครับ
ชื่อไม่ถูก
ถ้าจะไม่ไหว
ท่าจะไม่ไหวโอ้สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กับน้องเจี๊ยบนะครับ
ครับสวัสดีครับผมสุชัยแซ่ชินครับชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบครับ
ครับ ครับผม
อายุ43ปีครับวิ่งจริงจังแบบ เป็น10กิโลมาวิ่งมา3ปีแล้วครับ3ปีเศษๆแล้วครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็เคยวิ่งตอนสมัยเรียนอยู่บ้าง
อ๋อ โอเค สถิติ full marathon best PB ก่อน
ก็มือสมัครเล่นนิดนึงครับก็3ชั่วโมง29นาทีครับ
โอ้โห ไม่สมัครเล่นแล้ว half marathon
มาราธอนนี้ไม่ค่อยได้แข่งอะแต่ว่าก็ที่ลงมาก็1ชั่วโมง40ครับ
อ๋อ
ไม่ค่อยได้วิ่งครับ
แล้ว 10 โล
10โล44นาทีครับ
44 นาที โอ้ก็ไม่ธรรมดา นี่วิ่งมากี่ปี
วิ่งมา3ปี
3 ปี
3ปีเศษๆ3ปีครึ่งครับ
โอเค โอเค เฮ้ย น้องชื่ออะไรเนี่ย รู้ไหม อ้วน มันอ้วนจริงไหมเนี่ย อ้วน ลุยท่าอะไรครับ
เดดบักครับ
นี่ dead bug เหมือนเลยเนี่ย ป่าใกล้ๆแล้ว ใกล้ๆจะเป็น dead bug แล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง พี่ปัญญาเร็ว
เดดแล้ว
dead bug ยัง
เดดแล้ว
ในก้อยทำสวยนะเนี่ย เก๊กหน้าสวย
ไอ้สิ่งที่เราก้มได้เนี่ย เราจะไปเที่ยวด้วยกันได้ สั่นเลยไหม กลับกันเลยไหม
เป็นเบาหวานครับ
เป็นเบาหวานโอ้โหเป็นหนัก
ครับ อาการหนัก
หนักไหม
เดินไม่ได้เลยครับ
เดินไม่ได้
เดินเกือบไม่ได้เลยต้องเวลาตื่นนอนเนี่ย
ต้อง
โอ้กระโผลกกระเพกเลยครับต้องพยายาม
อาการเบาก่อนจะเป็นเบาหวานเนี่ยมันเป็นยังไงนะ
โอน อยู่ดีครับตอนเราแรกๆก็อ้วนก่อนตอนแรกก็อ้วนก่อนครับอ้วนเกือบ90
น้ำหนักลดป่ะ อ๋อ
โลเลยฮะ
90 โลนะครับ
แล้วอยู่ดีก็น้ำหนักลดลงเหลือ70 70เศษ
เรากินน้อยลงเปล่า
โอ้กินเยอะเหมือนเดิมว่าตกใจเลย
อ๋ออยู่น้ำหนักลดลงหายหวบ
เฮ้ยทำไมเรา ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็กลายเป็นว่า มีอาการผิดปกติ
มีฮะ เราก็ใช้ชีวิตปกตินี่แหละครับ
แล้วเป็นยังไงนะใจ
ดูดิมือสั่น
มือสั่น
เวลาหยิบของมือสั่นฮะแล้วก็มีอาการหน้ามืดครับ
เสร็จแล้วก็เลยไปตรวจ
ไปตรวจฮะ
พบว่า
เจาะเลือด พยาบาลเขาบอกว่าน้ำตาลมัน ประมาณ400 กว่า
โอ้ ก็เลยต้อง
ก็เลยให้นั่งรถเข็นเลย
นั่งรถเข็น
ไปห้องฉุกเฉิน
แอดมิดเลย
คุณหมอฉีดยาไป
โอ้
ให้น้ำตาลลดลงก่อน
แล้วค่อยกลับบ้าน
แล้วค่อยกลับบ้านนะ
โอ
แล้วก็ให้มาหาหมอประจำปกติ
้
ทานยามาอยู่หลายปีฮะ
เจ้าเบาๆหน่อย <laughs> ตีเริ่มไม่ไหว
ผมเป็นมาตั้งแต่อายุ35ฮะ
อ๋อหลายปีแล้วเนาะก็ แล้วหลังจากนั้น
แล้วตอน 40ก็
ก็เลย
มันอาการหนักขึ้นเราทานยาไปด้วย
ก็คือทานยามา3-4 ปี
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็คุมอาหารด้วยมันก็เอาไม่อยู่ฮะ
อ๋อ
มันก็ อาการหนักก็คือบางทีเราทำอะไรแล้วบาดเจ็บได้ง่าย กล้ามเนื้อมันหาย
คือ เออ
กล้ามเนื้อมันหายไปเยอะก้นก็ลีบเลย
อ๋อคือเริ่มแรกเนี่ย
เดินก็ไม่มีแรง
เหมือนว่าเราก็คุมอาหารแล้วก็ทานยาเอาแต่มันยังไม่ได้ออกกำลังกาย
ยังไม่ได้ออกกำลังกายฮะ
อ๋อ
คือพยายามออกแหละแล้วว่ามันก็มีบางทีเราก็ด้วยว่างาน
อืม
มันก็เลยบอกผัดไปเรื่อยๆก็เลย
เออ
ยังไม่ได้ออก
ก็ประมาณกี่ปีหลังจากนั้นถึงจะมาวิ่ง3-4 ปีผ่านไป
ตอน 3-4 ที่ไปตอนอายุ40
ก็เลยเริ่มมาวิ่ง
อาการมันหนักขึ้นไง
สาม
มัน แทบ เดินไม่ได้เลย
เออ
แล้วเราก็คิดว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ย มันคงแย่แล้ว
อืม
คงน่าจะไม่รอดเราเห็นตัวอย่างมาแล้ว
ไม่อยู่
น้ำตาลคุมไม่อยู่ครับคุมอาหารก็ ไม่ค่อยได้
ต้องทานยาเยอะใช่ไหม
ยาก็ทานปกติ
เออ
ทานเยอะไหมก็ทาน ต้องทานต่อเนื่องครับ
อืม ก็เลยตัดสินใจมาออกกำลังกาย
ครับ
แล้วทำไมถึงต้องเป็นวิ่งอะ
คิดว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดอะ
เออ
น่าจะลงทุนน้อย
แค่ ลงทุนน้อย <laughs> แรกแรก
แรกๆครับ
แรกแรกๆลงทุนน้อยรองเท้าคู่เดียว
ทุนน้อย ใช่ฮะ
เอาอยู่ไหม แรกๆเอาอยู่นะ
แรกๆเอาอยู่อะตอนหลังก็
เพิ่มนิดนึง
พอ ถลำลึกไปนิดนึงก็ไม่ได้ละ หลายคู่เลยครับ
หลายคู่
หลายคู่แล้ว
ก็เลยเลือกที่จะมาวิ่ง แล้ววิ่งแล้วเป็นยังไงครับรู้สึกว่า มันท้อไหมแรก
แรกๆก็ท้อนะ
ๆ
แรกๆแรกๆวิ่งไม่ได้ครับเดินเดินไปก่อนเดินเดินพอเดินได้สักเดือนสองเดือนแล้วก็เริ่มมาวิ่ง
อืม
วิ่งช้า
กี่
วิ่งช้า จากเพจ9เพจ10อะครับ
อ่า
วิ่งมา2-3 เดือนนะครับ
อ่า
อยู่มาที่เพจ6เพจ7
อ๋อก็เลยพัฒนาขึ้นเรื่อย
ครับ พอ6 เดือน ก็ดีขึ้นครับ
ๆดีขึ้นแล้ววิ่งเป็นประจำ
วิ่งเป็นประจำครับ
ทุกวันไหม
คืออย่างน้อย ตั้งเป้าไว้เลยครับอย่างน้อยตั้งเป้าไว้เลยว่าวันละ1
3-4 วัน
ชั่วโมง
วันละ1 ชั่วโมงทุกวันเลย
อ่า ทุกวันเลยครับ3
เกือบ
วันหยุดวันหนึ่งครับ
อ๋อ3 วันหยุดวันหนึ่ง
3วันหยุดวันหนึ่ง
แรกๆเนาะ
ครับ
เออ ก็ได้ทุกวันวันละ1 ชั่วโมงทุกวัน
ครับตั้งเป้าไว้แค่นี้ก่อน
แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่ผ่านไปสัก6 เดือนปีหนึ่งเป็นไงบ้าง
6 เดือนดีขึ้นแล้วน้ำหนักลดลงเยอะเลย
อ๋อ
แล้วก็ เหลือประมาณ60 กว่ากิโลนี่แหละครับ
อ๋อ
61 6 60 67 68
เออ
ครับ
แล้ว พอน้ำหนักลด ค่าเลือดค่าน้ำตาลดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้น
ดีขึ้นครับ
ตอนนั้นยัง
ผมมี
หยุดยายังหรือยังกินยาอยู่
หยุดยาแล้วครับ
อ๋อหลังจาก6 เดือนนี้หยุดยาเลยเหรอ
หยุดยาเลยครับ
แสดงว่า น้ำตาลเนี่ยหายไปหลังจากออกกำลังกาย6 เดือนโดยประมาณ
ครับ
โอ้โห นี่มันเรื่องจริงไหมเนี่ย
ครับน้ำหนักเราลดมาลดลงผมว่ามันก็เริ่มดีขึ้นครับ
เออแล้วเรา หลังจาก6 เดือนนี้เรายังไปหาหมออยู่ไหม ไปตรวจอีกไหม
ไม่หาแล้วครับ
ไม่หาเลย
เพราะผมใช้วิธีเจาะเลือดเอาที่บ้าน
อ๋อเจาะดู
แล้วก็มีตรวจสุขภาพประจำปี
เจาะ คือเราเจาะค่าน้ำตาลถ้าน้ำตาลคุมได้เราก็ลดยาแรกๆลดยาใช่ไหม
แรกๆลดยาอยู่ครับ
อ๋อหลังๆก็คือหยุดไปเลย
หยุดไปเลย
หลังจาก6 เดือนนี้หยุดเลย
ครับคือต่ำกว่า120ก็ไม่ทานยาแล้ว
อ๋อแล้วก็ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง
ต่อเนื่องครับ
หลังจาก ผ่านไปปีหนึ่งเป็นไงครับ
ผ่านปีหนึ่งก็
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
อ๋อสุขภาพก็ดีขึ้น
สุขภาพดีขึ้นติดวิ่ง
แล้ว ยานี่ก็ไม่มีแล้วหลังจากนั้น
ยาไม่ทานแล้วครับ
อ๋อหลังจาก6 เดือนนั้นก็ไม่มีจนถึงปัจจุบันเลย
ไม่มีแล้วครับ
โอ้ คิดว่าเบาหวานเนี่ยหายไหม
เบาหวานหายไหม ผมว่ามันอาจจะยังมีอยู่ข้างในแหละ
อืม
แต่ว่า
เราไม่ประมาท
เราไม่ประมาทนะเราก็ต้องดูแลน้ำหนักดูแลการออกกำลังกายสม่ำเสมอครับ
อ่า ก็คือต้องคุมน้ำหนักของเรา แล้วก็ตรวจน้ำตาลอยู่เป็นประจำ
ตรวจน้ำตาลเป็นประจำครับ
ตอนนี้ยังตรวจอยู่ไหม
ตรวจอยู่ครับ
ทุกอาทิตย์หรือเดือนละครั้ง
ก็ช่วงนี้ห่างหน่อยครับก็ อาทิตย์เดือนละครั้งครับ เดือนละครั้งแล้วก็มีตรวจสุขภาพประจำปี
อ๋อ ก็สรุปว่า น้องเจี๊ยบนะครับ มีอาการเป็นเบาหวานความดันสูง ความดันสูงด้วยฮะ
ความดันเกือบสูง139แล้ว
ก็ถือว่ามีอาการสูงนิดๆแล้ว
เตือนแล้ว
ความดันสูงไขมันสูงเนาะ
ครับ
หลังจากที่ออกกำลังกายเพียง6 เดือนนะครับ หายจากเบาหวานนะครับใครจะเชื่อ เขาบอกว่าเบาหวานเนี่ย ไม่มีทางรักษา ต้องกินยาตลอดชีวิต น้องเจี๊ยบว่าจริงไหม
ผมว่าไม่จริงฮะ
ไม่จริงเนาะ
ไม่จริงฮะ
แสดงว่าอาจจะขึ้นอยู่กับบุคคลเนาะ อันนี้ก็คือเป็นคำเตือนแล้วกันนะครับว่า เราก็ไม่ได้หมายความว่าการรักษาจากการออกกำลังกายจะทำให้เบาหวานหายนะครับ แต่อันนี้คือเคสหนึ่งที่เราเห็นจริงว่าข้อมูลนะคือ น้องเจี๊ยบเนี่ยได้ทำการออกกำลังกายแล้วหลังจากนั้นก็คือเบาหวานเนี่ยก็คุมได้ ครับเนี่ย ครันช์ปะครับ
คันครับ
อ๋อคั้นน้ำส้มหรือคั้นอะไรครับ
โกโก้คันฮะ
โกโก้คั้นนะครับ เอาสู้หน่อยแล้วคนเนี้ยอีกนิดนึง
มาปุ๊บ
โอ้โห
จำไม่ได้เลยเนี่ย
คั้นกะทิโอ้นี่คนนี้คั้นน่าดูเลย
โอ้
แล้วที่เหลือคั้นยังแค่นี้เองเหรอครับ
จำไม่ได้เลยเนี่ยว่าทุ่มไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้โหนี่โค้ชนะครับโค้ชใหญ่ ทำไมถึงเป็นกลุ่มป๋าพาวิ่งอะครับ
คือสักประมาณสัก6-7 ปีที่แล้วอะแรกๆมีประมาณ3 คน แต่เราจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเมื่อได้ประมาณสัก ครึ่งปี
ครับ
เอ๊ะมันก็เลยเรามาทำเป็นกลุ่มไลน์ใช้กลุ่มอะไรดีใช้กลุ่มอะไรดีเงี้ย น้องอีกคนหนึ่งเอ้ากลุ่มป๋าพาวิ่งไปเลยอะไรเงี้ย
ให้เกียรติป๋าก็
ครับ
เพราะป๋าอาวุโส
ครับอาวุโสเพื่อนเลยตอนนั้น
วัตถุประสงค์ในการตั้งกลุ่มนี้เพื่ออะไรครับป๋า
คือแรกๆเราก็เพื่อการออกกำลังกายเป็นหลักอยู่แล้ว
อ๋อ
เพื่อสุขภาพเป็นหลัก
ครับป๋าเนี่ยมีปัญหาสุขภาพไหมครับจะสอบถามป๋า
มาแรกๆก็มีน้ำหนักเราก็เยอะ
อ๋อ
หนักเยอะอะไรร่างกายก็ไม่ค่อย
กินนอนไม่สบาย
ไม่สบาย
ใช่ไหมครับ
มันดูความแคล่วคล่องในตัวมันจะน้อยอ่ะเพราะน้ำหนักเยอะมีกลุ่มแล้วได้มาคุยมาวิ่งออกกำลังกายด้วยกัน
ครับ
ใครถนัดด้านไหนก็เอามาแชร์กันอะไรเงี้ย เกี่ยวกันวิ่ง
ทราบว่าเรา มีพฤติกรรมที่มันไม่ดีเนาะก็คือ การใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันก็ทำให้ร่างกายเราสะสมไขมันสะสม โอกาสในการเป็นโรคเนาะ
เป็นบทเรียนที่ดีครับ เราคงแก้ไขไม่ได้ละ
ก็มองต่อไปว่า
ต่อไปจะทำยังไง
ก็คงจะไม่กลับไปเคสแบบนั้นแล้ว
ใช่ครับ ครับ
แล้วร่างใหม่เนี่ยคือเมื่อมองย้อนไปเราไปเปรียบเทียบกับร่างเก่าเนี่ย ความแตกต่างคืออะไรครับ
ความแข็งแรงครับสุขภาพดีคล่องตัว
ชอบแบบนี้
ชอบแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ต้องพัฒนาต่อ
พัฒนาต่อครับ
ปัญหาอะไร
เรามีปัญหาคือเมื่อก่อน
พี่ปัญหาอะไรพี่ก็หุ่นดีอยู่แล้ว
คือไม่ รู้สึกว่าตัวเองอ่ะอ่อนแอไงเหมือนกับว่าเมื่อก่อนทั้งดื่มทั้งสูบบุหรี่ทุกอย่าง
อ๋อทั้งดื่มแอลกอฮอล์ด้วยบุหรี่ด้วย
คือทั้งเที่ยวทั้งอะไรทุกอย่าง แล้วก็รู้สึกว่าแค่เดินขึ้นบันไดก็เหนื่อยแล้ว
อ๋อ
ก็เลย เปลี่ยนตัวเองใหม่
อ้วนไหมพี่ตอน
ไม่อ้วนน้ำหนักน้อยมากน้อยกว่านี้
ผอม
เปลี่ยนตัวเองออกจากงานมาแล้วอะเลิกทำงานประจำ ก็หันมาวิ่งทุกวันแรกๆก็วิ่งบนเขา รอบเดียวผมก็เหนื่อยแย่แล้วอะโลกว่าๆนี่ผมเหนื่อยมากไปวิ่งทุกวัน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 จนก็
มาเจอสวน
มาเจอที่นี่ปุ๊บก็มาเจอป่าเนี่ยเขาก็มาแจม แรกๆตอนที่ยังไม่มาแจมผมนานๆมาทีแต่พอผมหายไปสัก เกือบราวปีผมไปตีแบด หายไปปุ๊บกลับมาป่าไปมาราธอนแล้ว <laughs> คือแบบสุขภาพดีคือไม่ป่วย ไม่ต้องพึ่งหมอ
แล้ว บุหรี่แอลกอฮอล์
เลิกหมด
เลิกหมด
คือ
ขาดทิ้งเลยเหรอ
บุหรี่เนี่ยขาดเลย
เพราะ
คือหักดิบเลย
หักดิบได้ด้วย
ใช่ ทุกวันก็มีโปรแกรมซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่า ปัญหาก็คือเราไม่ได้เลือกไม่ได้คือ
ทานและทานทุกอย่าง
ทานทุกอย่างแล้วก็เป็นคนชอบทานขนม
ครับ
ก็เลยพอผลตรวจออกมาไม่ดีปุ๊บเราก็ต้องมาปรับ มาตรวจอีกมันก็เลยดีขึ้นจริงแล้วออกกำลังกายอ่ะมันแค่ เขาบอกว่า 25% นะเรื่องสุขภาพอ่ะ
การกิน 80
ใช่
ใช่ไหม
ใช่การกินสำคัญ
ครับ
พฤติกรรมการกินการพักผ่อนคือทุกอย่างอ่ะมันต้ององค์ประกอบ
แล้วจะถามว่าแล้วทำไมปัจจุบันเนี่ย ถึงไม่ต้องดื่มไม่ต้องสังสรรค์
ต้องมองว่าสุขภาพเรา ถ้าเราไปทำแบบนั้นอีกก็สุขภาพเราจะไม่ดีเหมือนเดิม
คือสุขภาพต้องมาอันดับหนึ่ง
สุขภาพมาอันดับหนึ่งก็ไปกินปกติแต่งดแอลกอฮอล์
เราก็เลือก
กิน
เลือกทานได้
เลือกทานได้การวิ่งการอะไรเราก็ชอบอักเสบกล้ามเนื้อ ผมไวมากเลย ทานเบียร์ไปกินเบียร์ดื่มเบียร์ไปอักเสบ
อ๋อ
ไม่จำเป็นไม่ดื่มพยายามไม่ดื่มเลย
ท่าอะไรครับเนี่ย side crunch ใช่ไหมครับ
8ครับ sideline ครับ
sideline คนนี้ครับป๋า side crunch นะครับ
พี่เดี๋ยวพี่มากันเนี่ยผมลืมตัวเลข
ก้อยเร็ว side crunch
ครบแล้วครบแล้ว
พี่ปัญญา side อีก side อีก side เยอะๆ side เยอะๆโหป๋านี่สุดยอดเลยไม่ยอมแพ้ เด็กๆก็สู้ไม่ได้เลยนะครับอายเลยนะครับดูป๋านำอยู่ ถอดบทเรียนของการออกกำลังกายมาเนี่ย
ก็เบาหวานถ้าเป็นขึ้นมาแล้วโรคประจำตัวถ้าเป็นขึ้นมาแล้ว มันนึกถึงคนข้างหลังนิดนึงครับ คนที่รักเราเนาะ แล้วก็เพื่อตัวเองด้วย ก็ถ้าเราไม่ทำตอนนี้เราจะทำตอนไหน เรารู้อยู่แล้วว่าปลายทางมันจะต้องเป็นยังไงเพราะมันมีตัวอย่างเยอะแยะ เป็นเบาหวานนี่ตัดขาแน่นอนถ้าไม่ดูแล ฟอกไต แล้วก็ เสียชีวิตอายุสั้น
แล้วเราก็ โชคดีที่ มันฟื้นฟูได้ร่างกาย
ครับ
อาจจะไม่โชคดีอย่างนี้ทุกคน
ครับ
ไหม
อาจจะไม่โชคดีไหมผมว่า ถ้าเราเริ่ม ผมว่าดีขึ้นแน่นอนครับ
ไม่มีคำว่าสายนะ
ครับดีขึ้นมากดีขึ้นน้อยอยู่ที่ตัวเราครับ
ซึ่งโรคพวกนี้ NCD ก็เป็นโรคที่เกี่ยวกับพฤติกรรมเราทั้งนั้น
ครับ
ใช่ไหม ถ้าพูดตามตรงก็คือว่ามันไม่ใช่ตัวเชื้อโรค แต่มันเป็นโรคที่เกิดจากตัวเราพฤติกรรมของเรา ทำให้เกิดอาการแบบนั้นเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ก็กินกาแฟดำกับเขาด้วยเหรอ
กินค่ะ
เหรอ
ปกติเมื่อก่อนใช่ไหมคะถ้าเมื่อก่อนหนูกินหนูจะกินกาแฟโบราณค่ะพี่ติ
อ๋อ
หนูชอบกินกาแฟโบราณใช่
โอเลี้ยงอะไร แต่มันจะหวานนะ
ใช่หนูชอบมากแล้วก็มีที่ว่าหนูอ้วนนั่นแหละแล้วก็ช่วงลดน้ำหนักอ่ะหนูก็เลยเหมือนแบบมาวิ่งแล้วก็ ลดไปเลยค่ะลดกาแฟโบราณไปเลยไม่กินเลย
เดี๋ยวนะสาเหตุในการมาวิ่งเพราะ
สาเหตุที่การมาวิ่งเพราะว่าแฟนป่วย
อ๋อเป็นเบาหวาน
ใช่แต่เราไม่ได้ป่วยนะคะเราไม่ได้เป็นอะไรแต่เราอ้วนเฉย
ๆหนักเยอะ
น้ำหนักเยอะ68 โลอะไรอย่างเงี้ย
ปัจจุบันเหลือ
46 ค่ะ
โอ้ หายไป22 โล มันกี่ปีเนี่ยหายไปเนี่ย
ประมาณปีหนึ่งอะค่ะ
ปีหนึ่ง22 โล
ใช่ลดน้ำหนักจริงๆเลยนะคะลดจริงๆเลย
ปีละ22 โลเป็นไปได้ด้วยเหรอ
ได้ค่ะ
แล้วเราวิ่งขนาดไหนถึงหายไป22 โลเนี่ย
ก็ช่วงแรกเรายังวิ่งไม่ได้เนอะเราก็จูงมือกันเดินก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดินแล้วก็เดินสลับวิ่ง เดินสลับวิ่งแล้วสักพักหนึ่งหนูพอวิ่งได้หนูก็วิ่ง3 กิโลต่อเนื่องได้สักพักหนึ่งหนูก็5 โลได้6 โลได้7 โลได้
เพิ่มไปเรื่อยๆ
ใช่แล้วหนูก็มาตันที่8 โลค่ะค่อนข้างนานเหมือนกันกว่าหนูจะทะลุไป 10K ได้ วิ่ง3 วันหยุด1 วัน
อ๋อสูตรเดียวกันกับเจี๊ยบ
ใช่ค่ะวิ่ง3 วันหยุด1 วันแต่ว่าช่วงแรกอะเราวิ่งแล้วเราก็ไม่ได้ควบคุมอาหารค่ะ
อ๋อ
เราก็รู้สึกว่าทำไมกลับไปคือเราไปเราก็ไปกินกาแฟโบราณเหมือนเดิมกินชาเย็นชาเขียวเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าทำไมวิ่งแล้วน้ำหนักไม่ลงวะอะไรอย่างเงี้ย
ก็แสดงว่าอาหารเป็นปัจจัยหลักเลยที่ทำให้เราร่างกายเรามันไม่ได้สมส่วนอย่างที่เราคิด
ใช่ค่ะหนูก็เลยลองงดกันเลย
งดอาหารงดน้ำตาล
งดเลยแล้วก็กินข้าวแบบ
น้อยลง
ก่อน6 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อควบคุมอาหาร
ควบคุมอาหารด้วยแล้วก็ออกกำลังกายก็คือออกกำลังกายของเราคือวิ่งอย่างเดียว
แต่ขอโทษนะไม่ได้เป็นเบาหวานนะ
ไม่เป็นค่ะไม่เป็น
ความดันสูงไหม
ไม่สูงค่ะ
ไขมันสูงไหม
ไขมันเยอะอยู่
ไขมันเยอะอยู่อ๋อก็คือมีประเด็นไขมันกับน้ำหนักเยอะ
ใช่ค่ะ
หลังจากวิ่งไปได้ประมาณปีหนึ่งก็หายหมดทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลย
เรียนรู้จากการวิ่งใช่ไหมคะหนูว่าอย่างน้อยมันก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้น สุขภาพดีขึ้นได้หุ่นตามที่เราต้องการ ทำงานนะคะพี่ตีหนูทำงานใช่ไหมไปทำงานมันก็รู้สึกสดชื่น
ถึงมาวิ่ง
ตัวผมเอง10 ปีที่แล้วผมเป็นโรคไฟโบไมอัลเจีย ล้านคนหนึ่งคน ปวดร่างกายโดยไร้สาเหตุ
มีโรคอย่างนี้ด้วย
10 คนเรามีจุดเจ็บ18 จุดในร่างกาย ผมเป็นเกินครึ่งหนึ่งทานยาซึมเศร้า ยากดประสาท ยาแก้ปวด ยาบำรุงปลายประสาทกินอย่างเงี้ยอยู่ทุกวันนะครับแล้วก็ไปฉีดยาสเตียรอยด์ ประมาณครั้งละ 40-50 เข็ม
โห
ทั่วร่างกาย
นี่ขนลุกเลย
ในจุดเจ็บ
นี่เป็นขนาดนี้เลยเหรอ
กายตอนวัยรุ่นตอนเด็กก็คือเราเป็นนักกีฬาแบบที่เรียกว่าอะไรวิ่งบ้างทำนู่นทำนี่บ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะไม่ได้ต่อเนื่องเป็นคนที่แบบ ทำอะไรค่อนข้างฉาบฉวย เล่นแบบรุนแรงอย่างเงี้ยชอบ extreme
ครับ
นะครับซึ่งมันก็กลายเป็นว่าผมว่าคงมันคงทำจากสิ่งที่เราเป็นนะฮะคือทำอะไรกระชากทำอะไรค่อนข้างรุนแรงทำอะไรผาดโผนบวกกับ2เราการกินเราสมัยก่อนเราไม่ดีเราคิดว่ากินอะไรก็ได้เพราะเราคิดว่าหุ่นตอนนั้นตอนวัยรุ่นเราก็ดีกว่านี้ ฉีดยาก็แล้ว มันสบายอยู่ได้2 วัน 3 วันไปกายภาพไปนวดไปฝังเข็ม ไปทำทุกอย่างครับนวดไทยมันไม่หาย
ครับถึงวันนี้วิ่งมากี่ปีแล้วครับ
8แล้ว
8 ปีแล้วแล้ว8 ปีเนี่ยมันทำให้เราเปลี่ยนอะไรบ้าง
โอ้ อันที่หนึ่งเลย ไม่ต้องไปหาหมอ
แล้วไอ้โรคเนี่ยยังอยู่ไหม
ฮะผมว่าเหลือไม่ถึง 5%
อะไรครับเนี่ย ท่าอะไรครับ ท่าโชว์ของเหรอ
โชว์ของครับ
เราได้อะไรครับ
ได้สุขภาพคืนมานะพี่
ได้เยอะ
เมื่อก่อนนี้ผมนักดื่มตัวยงนะ
อ๋อเหรอแต่ก่อนมีซิกแพคอย่างนี้ไหม
เมื่อก่อนเล่นบอล ก็มีฮะแต่ว่าร่างกายเราแบบโทรมมาก
โทรมใช่ไหมเพราะดื่ม
ดื่มมาก
ตอนนี้ยังดื่มอยู่ไหม
เลิกแล้วครับ
เลิกเลยใช่ไหม
แต่ปี50แล้ว
อ๋อแล้วกลับไปมองย้อนกลับไปสำหรับการดื่มเนี่ยมันเรารู้สึกว่า
เสียเวลาตรงนั้นมาหลายปี
ยังไง
หันมาออกกำลังกายบ้าง
ดีกว่าไหม
ดีกว่า
ได้ชีวิตใหม่ดีกว่า
ได้ชีวิตใหม่ได้ร่างใหม่ ได้เพื่อนใหม่ๆ
แล้วเราก็จะเจอสังคมคล้ายๆกัน
ใช่
ใช่ไหม นี่ครับก็ ตี๋ใหญ่ก็อยากจะมาแบ่งปันบทเรียนดีๆนะครับกับน้องเจี๊ยบนะครับเพราะว่าการที่คนบอกว่าเบาหวานรักษาไม่ได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ และเราก็มีได้ดูผลเลือดของน้องเจี๊ยบแล้วเนี่ยปรากฏว่า น้ำตาลลดจริงนะครับแล้วก็ความดันก็คุมได้แล้วก็ไขมันก็ไม่ได้สูงมากนะครับ อยู่ในเกณฑ์ปกติ ซึ่งก็ เป็นเคสที่ แนะนำเพื่อนๆนะครับที่ อาจจะเป็น NCD เป็นเบาหวานความดันหัวใจเป็นความไขมันในเลือดสูงเนี่ยครับก็ แนะนำว่า กีฬาเป็นยาวิเศษใช่ไหม
ให้
น้องเจี๊ยบนะครับกีฬาเป็นยาวิเศษนะครับ วิ่งสู้โรคกับน้องเจี๊ยบไปน้องเจี๊ยบวิ่งไปเลย
พลังไง